พี่น้องเอ๋ยทุกข์ยากให้ปากดำกินมันมก คันบ่กินมกมันปากบ่ดำปานนี้ สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับบ่าวหนองคายคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหนองคายสิพาไป ซิมแกงหน่อไม้ฝีมือภรรยานะครับเนาะว่าสิแซ่บบ่นะครับเนาะ มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนพี่น้อง ไปลองกันเบิ่งครับว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันครับว่าฝีมือสิสุดยอดบ่เนาะครับเนาะ มื้อนี้แม่ไปหาหน่อไม้มาครับได้หลายๆครับเอามาแกงเอามาต้มเอามาซุปพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับหน่อไม้ครับ แม่เราไปเก็บมาครับโอ้ยไปหามา สุดยอดแท้อันนี้หน่อไม้ยังนี่แม่
ไม่โจด
หน่อไม้โจด นี่พี่น้อง
แนวอื่นบ่เอาเลย
อืม
ต้มแซ่บ
สุดยอดเลย เอามาแกงแซ่บบ่นี่พ่อ
โอ้ยแสบแล้ว
นี่สิแกงใส่เห็ดอันค้อนอยู่ข้างบ้านนี่
เกิดดีแล้วบ่
ก็อีกแล้ว เดี๋ยวสิไปเก็บมาแกงกินข้าวเที่ยงนี่แหละ นี่ครับโอ้ยงามๆครับเต็มตาเลยมือนี่ มือนี่เต็มตาเลยครับ ใครได้บ่ได้ไปน้ำถ้าได้ไปน้ำนี่ว่าได้เอาสอบใส่นะ
อีกสองสามหมื่นหลาย
แม่นบ่
ค่า
อืม
อันเขาบ่หักก่อนเนาะ
นี่ครับพี่น้องลองเบิ่งครับ เห็ดครับผมเห็ดต่ออยู่ข้างบ้านพี่น้อง นี่ครับกำลังอ่อนๆเลยครับผมนี่ นี่เห็ดครับนี่ กำลังอ่อนๆเลยนี่ครับ นี่ครับแกงใส่หน่อไม้พี่น้องอู้กำลังอ่อนๆครับก็มีครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้จัดเมนูครับแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดขอนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เห็ดขอนกำลังอ่อนๆเลยครับนี่ครับ เป็นตาแซ่บแท้ครับ อันนี้บ้านครับพี่น้องอันนี้บ้านนี่ครับแกงเห็ดขอนข้างบ้านเนี่ยพี่น้อง นี่กินไปหลายรอบแล้วเด้พี่น้องนี่ครับเห็ดขอนนี่ครับ มื้อนี้สิจัดเมนูครับแกงเห็ดขอนใส่หน่อไม้ครับอ่อนๆนี่พี่น้อง จัดได้ครับ เขามีแต่ผักสวนครัวรั้วกินได้อันนี้ เห็ดเห็ดริมรั้ว แกงกินได้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้งามๆครับพี่น้อง บุ้ยเห็นยังนี่แม่นี่หน่อไม้นี่
ซุปตินี่
ซุปตะแรงบ่ นี่ครับ
ซุปมื้อใดก็ซุป
โอ้ยมันแซ่บนี่หน่อไม้อันนี้ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องโอ้ย เงาอาลาด ดีนะแม่งตัดค้นห้องมันนั่นบ่ตัดจังหน่อยอ่ะ เอาเงาค่าศอกกับค่าศอกพี่น้อง
ไปตัดเองก็ยังวะ
นี่โอ้ย นี่ครับคนสิแกงหน่อไม้สู่กิน โอ้ย แซ่บบ่มื้อนี้คิดว่า
แซ่บเดียสอ
นี่ครับ เดียศอก แกงหน่อไม้ใส่ย่านางว่าซั่นใส่เห็ดพร้อมอย่าลืมไปเก็บเห็ดเด้อ เห็ดขอนข้างบ้านนี่ล่ะ <laughs> เอากินง่ายๆนี่ล่ะ ใกล้ๆนี่ล่ะเขามีแต่ผักสวนครัวรั้วกินได้เฮา เอานี่ล่ะ ไอเห็ดข้างบ้านก็กินได้เหมือนกัน นี่ จากหน่อไม้สิสุปตอนแรกอีกพี่น้องโอ้ย
กินแต่หน่อไม้
นี่ล่ะ ประหยัดดี เช้าก็หน่อไม้แลงก็หน่อไม้เที่ยงก็หน่อไม้เอาเช้าเที่ยงแลง มีแต่หน่อไม้
เข้าตลาดบ่ได้ก็กินหน่อไม้นี่แหละแทน
อืม เออ มื้อเช้าไปหาปลาก็บ่หมาน นี่เราได้กิน <laughs> ได้แกงหน่อไม้นี่ล่ะแนวมันหมานน่ะ อืม เป็นหยังต้องใส่ยานางพร้อมเถอะ ฮะ เอาทั้งอื่นเขาบ่ใส่ก็มีแต่นี่สอบถาม
ไผสิรู้มันจั่งแซ่บบ่
เออ บางทีแกงไทยก็บ่ใส่ยานางก็มีแกงแกงเหนือบ่ใส่ยานางก็มี
อือบ่มี มันบ่จัก
ก็เลยอยากถามว่าเป็นหยังต้องใส่ยานาง ให้มันเข้มข้นบ่มันเป็นสมุนไพรบ่แม่
แต่ละแง่เนาะพอแต่พอแต่แม่เพิ่นพาใส่
เกิดมาก็เห็นก็จั่งเป็นจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
แต่พอแต่แม่เพิ่นพาใส่
พอยัง
เอาแล้วแต่เนาะคนแกงไหม อืม ทั้งหนึ่งก็สิแกงหน่อไม้ทั้งหนึ่งก็สิซุปหน่อไม้โอ้ยหมดนี่ หน้าเป็นหน่อไม้อะนะ ไปครับไปเก็บเห็ดนี่นี่เปิดเบิ่งดูหม้อยังนี่ บุ้ยต้มหน่อไม้พี่น้องพูน
ต้มหน่อไม้โจด
ต้มหน่อไม้โจดบ่นี่พ่อกับแม่ไปหามา
เมนูหน่อไม้
อันนี้แกงหน่อไม้เมนูแกงหน่อไม้ครับ
ต้มหน่อไม้แกง
โอ้ยอันทั้งหน่อไม้ต้มทั้งหน่อไม้เผาทั้ง
หน่อไม้แกง
หน่อไม้แกง ให้พี่น้องไปเก็บเห็ดนี่
โอ้ยมันเริ่มพังแล้วตอนนี้
อืม บุ้ย เบิ่งพี่น้องนี่นี่
จะไปใส่ละตัว
ตอน้อยๆนี่ นี่ งามงามนี่เนี่ยเห็ดอ่ะ ปูน กำลังอ่อนๆเนาะ
อ่อนๆ
กำลังอ่อนๆครับนี่ละ นี่ เก็บ
ไม่ต้องกินไก่
มันต้องกินไก่หากินง่ายๆพี่น้องหากิน
กินขางเทียง
หากินข้างบ้านนี่แหละพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ กำลังงามๆก็มีพี่น้องนี่ครับ เมื่อวานยังดอกน้อยๆอยู่เนาะ นี่
ฝนมันตก มื้อนี้มันเอาแล้ว
นี่ นี่ หากินง่ายดีว่าคนท้องวะ
อืม
นี่ครับหากินง่ายๆเลยครับข้างบ้านนี่ละ นี่
เก็บให้หมด
อันนี้กินหลายรอบแล้วเนาะเฮ็ดเนาะจนตอจนผุหมดแล้ว อืม พี่น้อง นี่แหละแกงใส่หน่อไม้ของแซ่บเลย
เฮ็ดตอโก เอาอันนี้ที่เอาได้
พี่น้อง กำลังอ่อนๆเลยแหละ ตำแจ่วนี่ได้บ่เธอ
อืม
ฮะ
บอกว่ามันเป็นคือเห็ดมันเป็นเห็ดเห็ดขอน
อันนี้เป็นเห็ดขอนมันบ่ ออกบ่
อันนี้อันนี้
อยู่ทางในบ่ นี่เป็นเห็ดขอนพี่น้อง แกงเห็ดขอนนี่เห็ดขอนของแท้นี่ <laughs> นี่ บ่ต้องเพาะนี่พี่น้องนี่
เปิดเอง
เกิดเองตามธรรมชาติเด้อครับเด้อนี่ อืม นั่นเด้ออ่อนๆอีกดอยนึงข้างๆ ฉีกพร้อมบ่เธอ
จีแล้วเนาะ
อันอันอันมื้อนั้นในตู้เย็นก็มีอยู่เด้เอาอยู่บ่
โอ้โมเมนต์มัน
เป็นแนวอื่นบ่
อืม
นี่พี่น้อง
มาฉีกจะสีเขียวได้บ่
โอ้ย แซ่บๆเลยนี่ แกงเห็ดขอนขอนแท้บ่แม่นขอนปลอมเนาะ
ขอนเทตัว โอ้ย คัน
โอ้
นี่มาแล้ว
บ้านเฮานี่ประหยัดอีเดียวกินแต่แกงหน่อไม้อย่างเดียวเลย แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้
มันบ่มีหยังให้กิน
มื้อแนวกินแล้ว พุ่นครับพี่น้องฝนสิมาอีกแล้วครับครึ้มอีกแล้วพุ่น โอ
ฝน้
ย
ตก
พุ่นครับ นี่แล้วมันเบิดแกงหน่อไม้กันนี่แล้ว น้ำดำๆนี่ย่างน้ำทงนี่ ต้มมื้อละโตมื้อละโตแล้วนี่ อ๋ออันนี้ผักยังก่อนนี่
ผักกระแยง
ผักกระแยงเอามาใส่ หน้า
เอามาแต่ให้นะ
อ่า หน้าใครก็
จังหน้าไผบ่ฮู้ละขอเขาเจ้ามา
อืมก็จะแซ่บแต่เธอ
กินได้
กินได้อยู่บ่
กินได้
เอาตักตัวบัดนี้ คนรอกินข้าวแล้ว เผยนี่หั่น มาครับให้เอา ตัก โอ้ย หอมห้วยหอมผักกระแยงไหม
แกงหน่อไม้โจด
อ่าน่ะเขาไปเอาของเขา
เนี่ยโดดเอาอยู่ใส่แล้วโดด
ใส่ลูกโดด โอ้
ลูกโดด แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยง
ป๊าดหอมห่วยเลย
เออ
โอ้พ่อละเธอมือฉันฮ้อนแล้ว
เอานี่ถืออยู่ ปล่อยรถ ถือได้อยู่
อืม เบิ่งดูสิแซ่บบ่ฝีมือมื้อนี้ ครับพี่น้องกินข้าวแล้วครับเมื่อกี้แบต เอ่อกล้องเบิดนะครับเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ กินข้าวแซ่บๆครับมื้อนี้แกง เห็ดขอนใส่หน่อไม้ครับพี่น้องเดี๋ยวไปถามผู้แกงแซ่บบ่
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
เป็นได้แซ่บบ่แกงหน่อไม้
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บเบิดบ่
แซ่บบ่เบิด
ถามผู้พ่อพ่อแซ่บบ่พ่อแกงหน่อไม้
ก็ว่าแซ่บ
<laughs> บอกว่าบ่ผ่านว่าซั่นน้ำหลายโพดแล้วว่ะ แล้วว่าตอนหน่อยเดี๋ยวน้ำหลายโพดว่าซั่น ครับผมคลิปนี้ก็สิขอลำลาไปส่ำนี้ครับ มื้อนี้ก็มีแกงเห็ดขอนใส่หน่อไม้นะครับเนาะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอน
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอน
แซ่บๆครับแกงสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ก็ขอลำลาไปส่ำนี้ครับโชคๆมันๆร่ำรวยสุขสุขคนครับขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับการติดตามทุกคนครับ
ราคาบอกคอย
มื้อนี้ขอลำลาไปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ